ในการปลูกพืชนะครับ ไม่ให้น้ำออกไปจากถังที่เราปลูก มันจะช่วยประหยัดน้ำแล้วก็ทำให้ พืชให้ผลผลิตได้ตลอดปีโดยเฉพาะพืชตระกูลส้มนะเช่นมะนาวหรือส้มต่างๆสามารถปลูกได้นะครับส้มโชกุนก็ปลูกได้ นะครับซึ่งจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ก็ดินทั่วไปนะครับสำหรับปลูกเนี่ยเราสามารถที่จะ ใช้ดินผสมนะครับผสมมูลวัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าให้ดินดินเหนียวนะครับถ้าเหนียวเนี่ย เวลามันแห้งดินมันหดตัวรากพืชจะขาดนะครับ ส่วนขั้นตอนหรือองค์ประกอบในการทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ ให้เก่งนะครับกิติพัฒน์จะเป็นคนบอกว่าเราทำอันนี้มีอะไรบ้างเชิญครับ
ครับสำหรับการทำ พืชในกระถางแบบแก้มลิงมีวัสดุก็คือ เศษอิฐ กระถางใบเล็กแล้วก็กระถาง สี มีท่อ พี วี ซี หรือท่อ พี อี แล้วก็ดินนะครับ
เจาะรูยังไงครับถังเจาะรูยังไง
เจาะรูทั้งสี่ด้าน
สูงหรือต่ำอย่างไร
สูงประมาณสิบเซน
สิบนิ้วไหมอ่ะดูดีๆดินั่น กี่นิ้วประมาณ
ประมาณ
สูงหน่อยครับสูงหน่อยเพื่อเก็บน้ำ อ่าอ่าต่อไปลูกบอกไปต่อไป ขั้นตอนต่อไปทำยังไง
ขั้นตอนต่อไปเราก็เอา
กระถาง
กระถาง มา คว่ำลงใน ถังสีแล้วก็เอาเศษอิฐ มาใส่ข้างๆ
ช่วยเหลือน้ำนะครับ ช่วยระบาย ทั้งซับทั้งระบาย เอาปิดก้นกระถางด้วย เอาท่ออยู่ไหนครับ
หลังจากนั้นเราก็เอาท่อ พี วี ซี มาใส่
ท่อมีไว้ทำอะไรเอ่ย
ไว้ลำเลียงน้ำไปเก็บในกระถางใบเล็กครับ
อ่าโอเค ทำไมเราไม่เทน้ำราดครับ
เพราะว่าถ้าเทน้ำราดมันจะได้ มันจะได้เท่าแต่
มันจะล้างหน้าดินไหม
มันจะล้างหน้าดิน
อ่าแล้วปุ๋ยยังไงครับ
ปุ๋ยมัน
ก็จะไหลออกใช่ไหม
ครับ
แล้วทำยังไงต่อไปขั้นต่อไปทำยังไงครับ
ขั้นต่อไปเราก็เอาดินใส่
เอาใส่เลยเอาเอาดินใส่ ปิดปิดรูด้วยปิดรูอย่าให้มันรั่ว เอาหยิบปิดรูก่อนปิดปิดปิดให้หมด ปิดรูก้นกระถางนะ ดินจะได้ไม่ร่วงลงเอาปิดแล้ว เอาแล้วทำยังไงต่อไป
ใส่ดิน
เอาดินใส่เข้าไปครับนี้เติมดิน เทลงไปเลยครับเทลงไป เทลงไปเยอะๆเอาให้เติม เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่ให้พอประมาณ ใส่ไปใส่ไปอีกใส่ไปอีก อ้าวหลังจากนั้นทำยังไงเก่ง
หลังจากนั้น
เราก็
เราก็เอาต้นไม้
ที่เราต้องการปลูก
ที่เราต้องการปลูกมาปลูกได้เลยครับ
อ่าแล้วก็เหมือนปลูกไม้กระถางทั่วไป อ้าว
ก็ขั้นตอนนั้นที่ทำก็คือเหมือนต้นนี้ใช่ไหม
ครับ อ้าวเก่งก็มาดูตรงนี้อ้าวมาดูต้นที่สำเร็จนะครับบอก
นี่คือต้นที่สำเร็จนะครับ
คือใช้สูตรเดียวกันใช่ไหมลูก
ครับ
อันนี้อายุกี่ปี
อายุสองปี
ตอนนี้ก็ผลตลอด
ครับที่ผลตลอดครับ เราก็สามารถให้ปุ๋ยปกติเหมือนกับ
อ่าก็ใช้ใช้ปุ๋ยหมักที่เราทำ
ไม้ ได้ครับ
แล้วก็ปุ๋ยที่
น้ำหมักก็ได้ ได้หมดเลยครับได้หมดเลย
ทำ ฉีดพ่นได้เลย
ทีนี้เวลาเราเติมน้ำเราก็สังเกตนะครับ
อ่า
ไม่แนะนำให้ราดตรงนี้
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราราดเนี่ยมันจะล้างหน้าดินนะครับ
ครับ
ให้เติมตรงนี้
อ๋อ
เติมในรูนี้
ที่ในท่อเลยใช่ไหม
ครับ เติมเท่าไหร่ก็คือเติมให้ถึงนี่ครับมีรูข้างเห็นไหมครับ
อืม
พอมันเต็มมันก็จะไหลออกนะครับมีคนถามว่าทำไมรากมันไม่เน่าหรอไม่ไม่เน่าครับ จากการทดลองมาหลายปีนะครับแล้วก็ มันก็ประสบความสำเร็จคือมันมีข้อดีตรงที่ว่า มันสามารถออกลูกและติดผลได้ทั้งปีนะครับมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กมันก็จะออกเวียนไปเรื่อย
นี่เป็นสูตรที่ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนนี้เราทำขึ้นมาเองครับ
วัดเอง
เป็นการประยุกต์นะครับอันนี้เราเป็นนวัตกรรมที่
เราเป็นนวัตกรรม
เคยไปนำเสนอในระดับชาตินะครับก็ผ่านการทดลองแล้วก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศตัวหนึ่งนะครับในการสอนนักเรียนครับ
ครับ ยอดนะครับดีมากแล้วก็สามารถ
สามารถใช้ในครัวเรือนได้
เกษตรกรสามารถ
หนึ่งประหยัดพื้นที่สองน้ำท่วมยกได้ครับหรือเป็นของฝากงานบวชงานแต่งงานมงคลยกไปให้เราไม่ต้อง
ไป ปลูกบนตึกได้
ครับยกไปไว้บนตึกสูงไหนๆก็ได้
ที่มีพื้นที่น้อยกันนะ
ครับ ก็สามารถควบคุมทรงหุ้มตัดแต่งกิ่งได้สวยงาม ครับ
เราถือว่าจบขั้นตอนใช่ไหมอาจารย์
ครับจบแล้ว
พร้อมที่จะนำไปขยายผลครับเกษตรกร
ครับ ราคาจำหน่ายที่เราทำอยู่ก็ประมาณถ้ากระถางนี้ก็ประมาณห้าร้อยบาท
ครับ ห้าร้อยบาทนะ
ครับอยู่ได้ตลอดปีมีลูกทั้งปีครับ
ตอนนี้โครงการนี้อาจารย์ได้ทำหลายต้นนะฮะ
ตอนนี้ยังทำเยอะอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ที่หายากคือถังสีไม่ค่อยมี
อ๋อ
ก็ถังสีต้นทุนมันก็ไม่สูงหรอกนะครับโดยเฉลี่ยกระถางหนึ่งที่เราทำเสร็จก็ไม่เกินร้อยห้าสิบบาท ไม่เกินครับไม่เกิน
แต่ว่าผลที่ออกมาเราก็ได้กินตลอดปี
ครับมันปลอดภัยด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่สารเคมีครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้ความรู้แล้วก็เป็นผลดีต่อเกษตรกรทั่วประเทศด้วย ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สามารถต่อยอดได้เลยนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับ